ครับ <laughs> แล้วมาเบิ่งมาเบิ่งเห็ดปวกนะก็เห็ดปวกอะ เอ้ เพิ่นเพิ่นเก็บมาแต่ไสล่ะเออ บ่มาแต่นาติ มันออกอยู่โคกใดคือบ่ไปเอิ้นแหน่ยามเก็บเห็ดปวกอะ อืมนะครับมาเบิ่งเห็ดปวกเพิ่นเก็บมาในไอ้ เพิ่นอยู่ตลาดนัดวันพุธ นะครับมื้อนี้มีเห็ดปวกมา โอ้งามเนาะ มาสร้างไปพร้อมใช่ ขายกล่องละจักบาทล่ะ ฮะ นี่บอกกล่องละสิบบาท <laughs> แม่ค้าว่ากล่องละร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเพิ่นว่า มันก็มันก็เป็นแต่ซื้ออยู่ดอกเพราะว่า มันมันออกก่อนหมู่เนาะ มันแล้วก็สิแซ่บ นะครับ อืม คันเป็นกิโลกิโลเราเท่าใดบุ อืมนะครับเบิ่งกันครับ เห็ดปวกงาม ผู้ขายเพิ่นก็ยังไปเอามาแต่ไสดอก จังได้เห็ดปวก ครับ ครับ อืม อืมเอาเอากองกองเบิ่งกองเบิ่งหาเที่ยมีผู้ซื้อใส่ได้หลายใส่ไปเรื่อยๆได้หลาย
ขายแล้วแม่จะมีผู้ซื้อ
ครับ อืม เพราะว่า มันมันเป็นของแปลกของใหม่เนาะ ของแปลกของใหม่ ก็เลย ขายกันมีราคาเนี่ยจังหน่อย เห็ดปวกครับ ครับมาซื้อแนวมันบ่แพงพี่มากินพี่น้อง เห็ดปวกยามมันออกได้หลายจังค่อยกินก็ได้ดอก มีอยู่ แนวถูกก็มี เนี่ย ต้มน่องงัวคือมันหยังล่ะ ป<laughs> ลาร้าเด้เนาะ <laughs> โอ้ยว่ามามันต้มน่องงัวมันก็แดงนี่คือคือต้มน่องงัวซะสนอกก็เลยว่า ครับ ก็ มาเบิ่งนำกันบ่ซื้อมาเบิ่งก็ได้อยู่ดอก นะพี่น้อง บ่ซื้อมาเบิ่งก็ได้ ครับขนมนมเนยหลายอย่างนะกล้วยสดกล้วยดิบกล้วยสุก มีหมด นะครับ อืม อิหยังล่ะข้าวเกรียบเห็ดซั่น
ข้าวเกรียบเห็ดหอม
โอ้เฮ็ดซั่นบ่ โอ้ โอ้นี่บ่ โอ้รูปทรงเห็ดบ่ก็เห็ดเห็ด เห็ดเห็ด
เห็ดหอมเห็ด
โอ้เห็ดหอมเห็ด นี่แหละครับมีแนวแปลกๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งว่า มี ข้าวเกรียบเห็ดว่าซั่น นะครับกาสิแซ่บนะครับบ่หาแต่ได้แกง บ่แต่ได้แกงก็กินได้ นะมีหลายอย่าง
กระเป็น กระเป็นแมว
<coughs> นี่ครับ มาเบิ่งนำกันครับ นี่ก็มีองค์มีองค์เต้นรำ เขาจะเอิ้นองค์เต้นรำอะไรเขาจะว่า เราหันมีได้กินอยู่นั่นนะครับเนี่ย พกปั่นวุ่น ถ้วยยี่ห้า ได้เลยนะครับ บ่ฮ้อนบ่เนาะหุ่นยนต์เนี่ยเนาะ นะครับ หุ่นยนต์ ของแปลก หลานสาวเจ้าบ่มาบ่
บ่บ่มา
เออเขาไปหยังคุมื้อนี่เหรอ
เขาไปกรุงเทพบ่พ่อ
ไปกรุงเทพบ่
จ้า
โอ้ยมาปาข่อยทิ่มคักแท้บาดทีนี้ เนาะ
บ่มีลูกมีผัวเขาบ่อยู่นำเฮาดอก
เออโอ้ มันสิล่มอีหลีเด้อนี่คันมันหาลางเที่ย
เออล่มอีหลีไม่ใช่จ้อย
<laughs> ล่มอีหลีได้หาลางเที่ย นะครับ นี่ครับ ของแปลกนะครับอยี่นี่กับครู หัว
มันก็ใบบักกูดมันยัดเข้าไป
มาผู้เดียวมาหับหลาน <laughs> มาผู้เดียวมาหับหลานก็เลยย่างมา เอาโคตรหน่อไม้
ขายกุ้ง
ครับครับครับ ขายกุ้งขายกุ้ง
กุ้งกุลาขาวค่ะ
กุ้งกุลาขาวโลละเท่าไหร่เนาะ
โลละสองร้อยเจ็ดสิบค่ะ
โอ้ราคาสองร้อยหกสิบกุลาขาว นี่เป็นไข่กุ้งบ่เนี่ย
อันนี้ เห็ดค่ะเห็ดสาคูเห็ดตาโล
โอ้เห็ดสาคูเห็ดตาโลเนาะครับโอ้
เวลาฝนตกมันจะเกิดค่ะ
ฝนมาตกมันก็ออกเลยมาจากเสเนาะ
อันนี้อันนี้ตอนแรกฝนตกมันก็เกิดเพราะฝนมาตกรัดมันก็
นี่แหละครับ
สีมันสวย
เห็ดสาคูเห็ดตาโล
ค่ะ
ของแปลกนะครับ ของแปลกแหวกแนว ครับพาพายางเบิงตลาด นะครับตลาดนัดวันพุธตลาดนัดประชารัฐ นะครับมาเบิงกันไปเรื่อยๆนะครับ ครับก็เบิงกันไป มีอย่างก็เบิงกันน้ำกัน นะครับบักแตงบักโม่ป้าบักโม่ใหญ่นะ นี่นี่บักโม่ใหญ่หน่อยครับ ราคาถูก
ยี่สิบห้าบาทจ้าก๋วยจั๊บบะหมี่เกี๊ยวจ้า ชุดละยี่สิบห้าเลยครับ
แตงโมยักษ์
ก๋วยจั๊บบะหมี่เกี๊ยวเลยจ้าถูกอร่อยเลยจ้า
ครับก๋วยจั๊บบะหมี่เกี๊ยว
ชุดละยี่สิบห้าบาทครับถูกอร่อยเลยครับ
ครับสวัสดีครับ เนาะแดดร้อนเนาะ
มันเย็นเลย
เออ
อ่อนไหมวะ
อืม เช้าขายผักแล้ว ขายปลาทู ขายกล้วยฉาบ อ่ะไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ทุกอย่างตลาดนัดวันพุธประชารัฐ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แม่ค้าขายหอย
เชิญทางนี้นะคะ
ครับ หอย
หอยน้อยหอยใหญ่อยู่ทางนี้ค่ะ
ครับมีหอยน้อยหอยใหญ่หอยแข้ง
แมนค่ะ
หอยบ่แข้งก็มี
ใหญ่ๆและใหญ่ๆด้วยค่ะ
นะครับ ครับหอยใหญ่ หอยน้อยหอยใหญ่หอยแคงหอยไม่แคงมีหมด
จ้า
หอยแข้งหอยขายงายมีหมดครับ
จ้า
เรียกได้เลยราคาถูกครับ ราคาถูก
ยิ้มดองกับมีพอ
ครับ
นี่นี่ยืนแล้วนี่ ยิ้มดอง
มีเนื้อแห้ง
ว่ากูค่าเนี้ยไปกินดองกับนี้
มึงมาถ่ายดิคนจะยืนอยู่นี่มาแป๊บเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าทางนี้กัน
ช่องไหนพวก
ช่องฮีโร่สายบุญครับ เข้าเบิ่งได้เลย ฮีโร่สายบุญนะครับ
ฮีโร่สายบุญ
ครับฮีโร่สายบุญ พิมพ์กันได้เลยครับกด YouTube เข้าไป ครับเบิ่งได้ทั่วโลกทั่วประเทศไทย นะครับ ครับ
ตอนที่นั่นเขาสิบอก
อันนี้อันนี้แม่ค้าขายไอ้ ขนมดอกบัว นะครับครับนี่เจ้าของนี่นี่ดอกบัวขนมเพิ่นนะครับพูดพูดเจ้าของเพิ่นครับยิ้มเปื่อยๆนะครับผู้งามนะครับเจ้าของเพิ่น นะเออเป็นนักร้องพร้อมเป็นผู้ขายขนมไอ้ดอกบัวนะครับแซ่บครับขายดีราคาถูกครับ
ขายดิบขายดี
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครับขนมดอกบัวเพิ่น ครับ ครับซื้อที่นี่
สาวสวยมั้ย
อ้อยอ้อยจ้าสาวสวยเพิ่นนะครับ
เจ้าขอบคุณมากจ้ะ
ครับครับ ครับอันนี้ก็ขนมครกนะครับ ฮีโร่สายบุญพิมพ์เข้าไปเบิ้งกดเข้าไปเบิ้งได้เลย ครับ แม่ค้าขายขนมครับ เข้า YouTube นะครับฮีโร่สายบุญกดเข้าเดเขาเบิ้งนะครับ กดเขาเบิ้งฮีโร่สายบุญครับ ครับ มีต้ม ครับ ต้มเครื่องใน นะครับ เป็นตาแซ่บครับเขามาเบิ้งได้เลยตลาดนัดประชารัฐ นะครับตรงนี้นะครับ
จานละเก้าสิบบาทครับผม ปลากดน้ำโขง
ครับปรากฏปรากฏว่า
ว่าอาจารย์นี่เหรอครับ
ปรากฏว่าไก่นะครับ มีทุกอย่างนะครับอยี่ตลาดนัดประชารัฐนะครับ ครับเป็นได้กินไปทุกอย่างนะครับเป็นได้ซื้อได้ใส่นะครับ ราคาถูกนะครับ ข้างนี้มันกุ้งนะครับของทะเล ของทะเล หมึกสดหมึกใหญ่หมึกย่างกล้วย
อันนี้ อันนี้ยัง ยืนซื่อ
ครับทุกอย่างนะครับ นะครับ หนักทุเรียนนะครับทุกอย่างครับในตลาดนัดประชารัฐ นะครับ ขอบคุณครับที่เข้าดู ช่องฮีโร่สายบุญนะครับขอบคุณครับ